ความเงียบคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดอย่างหนึ่งในการรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบาก หรือคนที่ยากจะสื่อสารด้วย คลิปนี้โอป้าจะพาคุณไปสำรวจว่า ความเงียบนั้นสามารถใช้เอาชนะปัญหา และคนที่มีทัศนคติเชิงลบ เป็นคนคิดลบได้อย่างไร มาร่วมค้นหา 15 เทคนิคโดยการฟังให้จบนะครับ คุณจะได้รู้ว่าการใช้ความเงียบเป็นอาวุธจะสร้างอำนาจให้กับตัวเองได้อย่างไร โดยไม่จำเป็นต้องเสียพลังไปกับการพูดจาที่ไม่จำเป็น ข้อ 1 เงียบเพื่อสังเกตและฟังให้มากขึ้น ความเงียบจะช่วยให้เราได้ยินสิ่งที่คนอื่นเขาอาจจะมองข้าม การฟังจะทำให้เราเข้าใจปัญหาหรือว่าสถานการณ์นั้นอย่างแท้จริง การฟังจะทำให้เราอ่านเกมออก อ่านคนเป็น การเงียบจะทำให้เรารับรู้ถึงความรู้สึกและความต้องการของอีกฝ่าย การเงียบจะช่วยให้เราได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในการตัดสินใจหรือว่าตอบสนอง เช่น ในการประชุมนั้นผู้นำที่ฟังและสังเกตปฏิกิริยาของทีม เขาจะมีความเข้าใจมากขึ้น ตัดสินใจได้ดีมากขึ้น รวมไปถึงสื่อสารได้ตรงจุดด้วย ข้อ 2 ความเงียบนั้นจะทำให้คุณไม่สร้างศัตรูเพิ่ม การไม่ตอบโต้หรือว่าโต้เถียงจะทำให้เราไม่ต้องปะทะ ไม่ต้องสร้างความขัดแย้งซึ่งกันและกัน ความเงียบนั้นจะทำให้เราไม่ต้องสร้างความไม่พอใจแก่ผู้อื่น ความเงียบนั้นจะทำให้คนที่ต้องการความขัดแย้งกับคุณหมดโอกาส การเงียบเมื่ออีกฝ่ายไม่พร้อมคุยอย่างสร้างสรรค์จะช่วยให้เกิดความสงบ เช่น การเงียบเมื่อมีคนพยายามยั่วยุให้คุณอารมณ์เสีย หงุดหงิด หรือว่าเปิดโปงตัวเองออกมา ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะเงียบมากกว่า อีกฝ่ายก็จะทำตัวไม่ถูก แน่นอนว่าเขาจะอ่านเกมไม่ออก ทำให้คุณเป็นผู้คุมเกมในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ข้อ 3 ใช้ความเงียบเป็นสัญญาณของการควบคุมอารมณ์ การเงียบทำให้เราแสดงถึงการควบคุมอารมณ์ได้เป็นอย่างดี เป็นที่น่าเคารพและน่าเชื่อถือด้วย ความเงียบนั้นจะทำให้เราดูมีความมั่นใจไม่หวั่นไหว ความเงียบนั้นทำให้เราได้รับความเคารพ ความเงียบนั้นทำให้เราดูน่าเกรงขาม ความเงียบนั้นแสดงให้เราเห็นว่าเราจะไม่ถูกกระทบจากคำพูดเชิงลบ นั่นหมายความว่าคุณควบคุมอารมณ์ภายในได้เป็นอย่างดีแล้ว ใครจะยั่วยุก็ช่างเขา การควบคุมอารมณ์จะช่วยให้เราสร้างความน่าเชื่อถือได้ ตัวอย่างเช่น ผู้นำที่เงียบในขณะเกิดความขัดแย้ง จะทำให้ทีมเห็นว่าผู้นำมีความมั่นคงทางอารมณ์ ข้อ 4 เงียบเพื่อตัดสินใจอย่างรอบคอบ ความเงียบนั้นจะช่วยให้คุณมีเวลาคิดและประเมินสถานการณ์อย่างละเอียดก่อนที่คุณจะตอบโต้ คนส่วนมากตอบโต้ทันทีโดยไม่ผ่านการคิด การไม่รีบตอบนั้นจะทำให้เรามีเวลาวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของสถานการณ์นั้น และมองหาทางออกที่ดีที่สุด ความเงียบนั้นจะช่วยให้เราไม่ต้องตัดสินใจด้วยอารมณ์ บางครั้งนะครับ เราก็ตัดสินใจด้วยอารมณ์ จนทำให้ทุกครั้งเนี่ยเหตุการณ์มันเลยเถิดต่อไป การคิดก่อนที่คุณจะตอบเป็นทักษะสำคัญในการบริหารจัดการคน เช่น ในการเจรจาทางธุรกิจ หากคุณใช้ความเงียบและการคิดก่อนที่จะตอบ จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด ข้อ 5 เงียบเพื่อให้คนอื่นแสดงตัวตนของตัวเขาเอง เมื่อเราเงียบมันจะเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้อื่นแสดงออกถึงตัวตนจริงๆ หรือจะเรียกว่าเผยธาตุแท้ก็ได้ครับ การเงียบจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าสามารถพูดได้อย่างเต็มที่ และเมื่อตอนที่เขาพูดนี่แหละครับ อ่านใจเขา อ่านเขาให้ออกว่าเขากำลังต้องการสื่อสารอะไร หรือบางคนก็หลอกลวง บางคนก็เล่นแง่ บางคนดูอวดฉลาด คุณจะได้อ่านเกมออกยังไงล่ะครับ การฟังจะทำให้เราเห็นนิสัยใจคอผู้อื่นได้ชัดเจนขึ้น ความเงียบนั้นจะทำให้คนที่คิดลบเขาแสดงความเห็นออกมาให้มากที่สุด ตัวอย่างเช่น ผู้นำที่เงียบในที่ประชุมทำให้ทีมมีโอกาสในการเสนอความเห็น ข้อ 6 เงียบเพื่อสร้างบรรยากาศที่สงบ ความเงียบนั้นช่วยลดความตึงเครียดในสถานการณ์ที่ยากลำบาก บางครั้งการที่คุณอยู่กับตัวเองเวลาที่มีความเครียดกดดัน มีใครเป็นบ้างครับที่รู้สึกดีมากขึ้น การเงียบจะทำให้สถานการณ์ที่ตึงเครียดสงบลง ความเงียบนั้นจะสร้างบรรยากาศที่ดีต่อการหาทางออกที่ดีสำหรับคุณ การเงียบนั้นจะทำให้ทุกคนในสถานการณ์รู้สึกผ่อนคลาย เช่น การเงียบในสถานการณ์ที่มีการถกเถียง จะทำให้ทุกคนสามารถควบคุมอารมณ์ได้ ข้อ 7 เงียบเพื่อไม่ให้ตัวเองตกหลุมพรางของคนอื่น การเงียบทำให้เราไม่ต้องเปิดเผยข้อมูลสำคัญต่อผู้อื่น ซึ่งอาจจะถูกใช้ไปในทางที่ไม่ดีได้ ความเงียบนั้นทำให้คนที่ต้องการรู้ข้อมูลของคุณ ไม่สามารถดึงข้อมูลจากคุณได้ การเงียบจะทำให้เราไม่ถูกชักจูงโดยคำถามที่มีวาระของการแอบแฝง การเงียบไม่ทำให้เราถูกหลอกถาม การเงียบจะช่วยให้เราไม่ต้องเสียพลังงานไปกับคนไม่สำคัญ เรื่องไม่สำคัญ เช่น การเงียบเมื่อมีคนพยายามถามข้อมูลส่วนตัวที่เราไม่ต้องการเปิดเผย ข้อ 8 ใช้ความเงียบเพื่อเป็นการยืนยันความมั่นใจของตัวคุณเอง การเงียบจะแสดงให้เห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องพูดทุกอย่างเพื่อให้เป็นที่ยอมรับก็ได้ ความเงียบนั้นแสดงออกถึงความเชื่อมั่นในตัวเอง การไม่รีบพูดทำให้เราดูน่าเชื่อถือมากขึ้น ความมั่นใจจะทำให้คนอื่นเขารู้สึกเคารพเรา เช่น คนที่ไม่พยายามพูดให้ตัวเองดูดีในทุกสถานการณ์ คนแบบนี้มักจะได้รับความเคารพจากผู้อื่นเสมอ ข้อ 9 เงียบเพื่อสะท้อนความคิดและเรียนรู้จากสถานการณ์ การเงียบจะทำให้เราได้ใช้เวลาในการทบทวนตัวเองจริงๆ ความเงียบนั้นทำให้เรามองเห็นข้อผิดพลาดและมีสติในการแก้ไขมัน ความเงียบนั้นทำให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ เช่น ไอเดียใหม่ๆ ในการทำธุรกิจ ความเงียบนั้นทำให้เราเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างจากประสบการณ์ของเราได้ดีมากกว่าความวุ่นวาย เช่น การเงียบหลังจากเกิดปัญหาจะทำให้เราได้ทบทวนตัวเอง เห็นมุมมอง เห็นปัญหาที่ชัดเจนมากขึ้น 10. ใช้ความเงียบเป็นกลยุทธ์ในสถานการณ์ที่คุณกำลังเผชิญหน้า การเงียบดีที่สุดแล้วในสถานการณ์ที่คุณต้องเผชิญหน้ากับแรงกดดัน ความตึงเครียด ความเงียบนั้นจะทำให้เรามีสติ ไม่ตอบโต้ แถมยังช่วยลดความขัดแย้งด้วย ความเงียบนั้นจะทำให้เราไม่ตกอยู่ในอารมณ์ที่ร้อนแรง จนสุดท้ายอารมณ์นี้มันก็เผาไหม้เรา การไม่พูดเพิ่มจะทำให้สถานการณ์ผ่อนคลายและมีทางออกมากขึ้น เช่น การเลือกเงียบในระหว่างการโต้แย้งกับเพื่อนร่วมงาน เพื่อลดความขัดแย้งที่มากขึ้น ข้อ 11 เงียบเพื่อให้เวลาความคิดที่ชัดเจนมากขึ้น ความเงียบนั้นจะช่วยให้เราได้คิดอย่างมีประสิทธิภาพและไม่เร่งรีบจนเกินไป ซึ่งอาจจะพลาดได้ การใช้เวลาเงียบเพื่อคิดทำให้คุณได้มีความคิดที่รอบคอบมากขึ้น อยู่ในขั้นของการมีสติมากขึ้น ความเงียบนั้นจะช่วยให้สมองได้พักและมีพลังในการคิด การคิดช้าจะช่วยให้คุณได้วางแผนได้ดีขึ้น เช่น การเงียบและไตร่ตรองก่อนตัดสินใจเพื่อแนวทางในการทำงาน ข้อ 12 เงียบเพื่อประเมินท่าทีของผู้อื่น ความเงียบนั้นทำให้เราได้เห็นท่าทีของคนรอบข้างอย่างชัดเจน ความเงียบนั้นทำให้เรามองเห็นท่าแท้ความตั้งใจจริงของผู้อื่น ทั้งดีและไม่ดี ความเงียบนั้นทำให้เรามองเห็นภาพรวมในมุมกว้าง ความเงียบนั้นจะทำให้เราได้เห็นพฤติกรรมและทัศนคติที่แท้จริง การสังเกตจะทำให้เรารู้จักเลือกคนที่เหมาะสมในชีวิต เช่น การเงียบในช่วงแรกของการทำงานกับทีมใหม่ จะช่วยให้เราได้เข้าใจนิสัยของทุกคนมากขึ้น ข้อ 13 ใช้ความเงียบเป็นการป้องกันตัวเองจากการถูกตีความผิด การเงียบนั้นจะช่วยลดความเสี่ยงในการที่คุณจะถูกตีความไปในทางที่ผิด ความเงียบจะทำให้เราป้องกันตัวเองจากการถูกเข้าใจผิด การไม่พูดมากจนเกินไปจะทำให้เราไม่ต้องแก้ไขคำพูดในภายหลัง ความสงบจะทำให้คนมองว่าเราเป็นคนสุขุมและน่าเชื่อถือ การเงียบเมื่อตอบคำถามที่อาจจะส่งผลกระทบจะทำให้เราดูเป็นคนที่สุขุมมากขึ้น ข้อ 14 เงียบเพื่อให้ตัวเองเติบโตและดูมีพลัง การเงียบนั้นทำให้เราได้คิดและฟื้นฟูพลังในตัวเอง ความเงียบนั้นจะช่วยให้เราได้เชื่อมต่อกับตัวเองกับโลกภายในตัวเอง บางคนก็อาจจะเรียกว่าตาที่สามเช่นเราฝึกสมาธิในความเงียบ การใช้ความเงียบเพื่อสร้างสมาธิจะทำให้เรามีพลัง มีโฟกัสจดจ่อได้ดีมากขึ้น การคิดเงียบๆนั้นจะทำให้เราเกิดพลังใจและสร้างแรงบันดาลใจ เช่น คนที่เขาใช้เวลาพักผ่อนในความเงียบ อาจจะไปทะเลและอยู่กับตัวเองเงียบๆ เขาจะมีพลังบวกมากกว่าในการทำงานครั้งต่อไป ข้อ 15 เงียบเพื่อไม่ทำลายความสัมพันธ์ การเงียบในเวลาที่เหมาะสมจะช่วยให้ความสัมพันธ์ราบรื่น ความเงียบนั้นช่วยไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดหรือความไม่พอใจ การไม่โต้เถียงจะช่วยรักษาความสัมพันธ์ที่ดี ความสงบจะช่วยให้เราเป็นคนที่น่าไว้วางใจ เช่น การเลือกเงียบในเวลาที่คู่กรณีเขามีอารมณ์ร้อนทำให้ความสัมพันธ์ก็ยังคงดีอยู่ การใช้ความเงียบอย่างชาญฉลาดนั้นเป็นทั้งเครื่องมือและอาวุธที่ช่วยให้เราเผชิญหน้าและรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมั่นใจ เมื่อเรานั้นรู้จักใช้ความเงียบให้เหมาะสม เราก็จะมีพลังและมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น อย่าลืมกดติดตามช่อง Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ